ยกที่3ครับ ปลายยกที่2ไข่มุกขาวโดนนับ8นะครับโดนศอกซ้าย เห็นไหมฮะอย่างที่ผมบอกแหละครับ ยกนี้ไม่น่ารอดก็ไม่น่ารอดไม่รอดจริงๆครับ ศอกซ้ายครับ ก็เป็นไปตามคาด นี่คือ จุดที่ไข่มุกขาวต้องปรับปรุงอีกเยอะนะฮะเรื่องของหัวใจบางที แต่ว่าก็โดนคือโดนจริงอะครับเพราะว่าเด็กนี่ยังลำบากอยู่เลยครับตอนนี้ ไอ้โดนอะโดนจริงแน่ครับเพียงแต่ว่า คือนักมวยเนี่ยพอเวลาโดนเสร็จปุ๊บ สถานการณ์มันบีบให้ต้องเอาคืนนะครับบางทีบางครั้งนี่สติมันก็จะหายไปพอสติหายปุ๊บมันก็ลำบาก เป็นวิถีทางมวยครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬาอย่าไปซ้ำเติมกัน แต่วันนี้เป็นของเมืองไทยครับชัยชนะ เดี๋ยวพักกันก่อนแป๊บเดียวนะครับแฟนมวยครับเดี๋ยวมาดูเสกสรรเจอกับซุปเปอร์เล็กกัน ขอพักดื่มน้ำปานะแป๊บเดียวครับ